ค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็วันนี้มาในมุมที่แตกต่างไปนิดนึง เพราะว่าลองมาไลฟ์ใน TikTok ดูนะคะ คือเราอะจะ back test เราจะ back test EA ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ซึ่ง EA ตัวนี้นะคะก็ใช้คอนเซปต์ก็คือเทรดโดยใช้ grid ก็คือ grid ก็คือวางโซนนะคะตาม ATR นะคะ ก็คือเวลาจะเทรดเนี่ยหาระยะการเทรดตามระยะ ATR ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวรุนแรงนะคะ มันก็จะ ATR มันก็จะห่าง แต่ถ้าเกิดว่าตลาดมีการเคลื่อนไหวไม่รุนแรง ATR เนี่ยมันก็จะแคบนะคะ เป็นในลักษณะของการเทรดแบบ grid ซึ่งการเทรดแบบ grid เนี่ยก็คือเหมือนเป็นการถ้าถึงจุดเข้าที่น่าสนใจนะคะ ถึงจุดเข้าที่น่าสนใจเนี่ย มันก็จะเข้าเทรดประมาณนี้นะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเปลี่ยนหน้าจอสักหน่อยนะคะ เรายังงงๆอยู่นะ ว่า อ่า อันเนี้ยนะคะ อันเนี้ยจะเป็น จะเป็นการใช้ Meta Editor เนาะนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราสร้างโค้ดตัวเนี้ยมาจาก Claude AI นะคะ สร้างมาจาก Claude AI เรียบร้อยแล้วแหละ คอนเซปต์ก็คือเทรดโดยใช้ grid นะคะ เป็นเทรดทองเนาะ Gold RSI ATR Grid นะคะ ก็คือกลยุทธ์คือใช้เทรดทอง สอง กลยุทธ์ grid แล้วก็step grid หรือว่าเข้าออเดอร์เพิ่มเนี่ย จะเข้าตาม ATR นะคะ แล้วก็เก็บกำไรรวบตาม ATR นั่นเอง ไม่มี stop loss แต่มีปุ่ม close all นะ <coughs> อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอหลังจากเราเขียนเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเราก็กด compile ตรงนี้เนาะ พอ compile เสร็จเนี่ย มันก็จะได้เป็น EA ขึ้นมาแหละเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะอ่า เริ่มจากตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองย้อนไปสัก สองปี ไม่ดีนะไม่ดี อันนี้ อันนี้จริงๆจะ test แค่ให้เพื่อนๆดูแนวทางนะ <coughs> ว่า ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วก็ every tick นะ นะคะ แล้วก็ input นะคะ RSI period นะคะ คือ EA ตัวเนี้ยนะคะ จะเทรด order buy อย่างเดียวนะคะ จะเทรดแต่ order buy เท่านั้นนะคะ RSI นะคะ จะเข้าตำแหน่ง oversold นะคะ ถึงจะเข้าเทรดนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของ Dynamic RSI ด้วย หมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้า RSI เนี่ยนะคะในช่วง ยี่สิบสี่ แท่งหลังเนี่ยนะคะแล้วมันมีระยะที่ต่ำกว่า ยี่สิบสี่ แท่งถึงจะเข้า order buy แต่ต้องอยู่ในลักษณะของตำแหน่งของ Oversold อ่ะใช้ Dynamic RSI RSI Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง ใช้ อาร์ ที ATR ในเรื่องของการเรียกว่า ATR ในเรื่องของการกำหนดระยะ grid นะคะ แล้วก็ Base ATR Multiply นะคะหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อ ATR เนี่ยจะเป็นในลักษณะของที่เรียกว่า Dynamic ATR ด้วย ก็คือถ้าตลาดมีการเคลื่อนที่ sideway แคบๆ Dynamic ATR ก็คือจะเข้า grid แบบสั้นๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าตลาดเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแบบกว้างมากๆนะคะ ก็จะ ATR ก็จะกว้างนะคะ แล้วก็ ATR look เอ่อย้อนหลังไป ยี่สิบ แท่งนะคะ lot size เริ่มต้นนะคะที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ แล้วก็เทรดมากที่สุดนะคะอยู่ที่ สิบล็อตสิบ สิบ ไม้นะคะ แล้วก็เก็บกำไร close on เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบ นะคะ แล้วก็ระยะเวลาการเปิด เปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนอ่ะ <coughs> เดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวจะเปิดในส่วนของการ backtest EA ให้กับเพื่อนๆดูเนาะนะคะ เผื่อใครสนใจเนาะเพื่อนๆ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยมันต้องเปลี่ยนหน้าจอตลอดเลยเราก็ไม่ค่อยเข้าใจ อ่า มาละ โอเค นี่มันก็จะ based on ATR นะ ตอนนี้เข้าไป สิบ ไม้ละ เดี๋ยวรอดูนะคะว่ามันจะเก็บกำไรอย่างไรนะ <coughs> ก็จริงๆผลการ back test มันออกมาแล้วแหละ มันค่อนข้างดีนะ แล้วก็ดอดาวมันสูงมาก เราจะเห็นว่าเอ่อ step pip หรือว่า step step grid มันเนี่ย จะไม่ค่อย เรียกว่าไงอะ step ของ grid อะจะไม่ค่อยเท่ากัน เพราะว่าจะ based on ตลาดเนาะนะคะ แล้วก็เข้าตาม Dynamic RSI เออ นะคะ เพื่อนๆเข้าใจที่เราพูดใช่ไหมนะคะ วันนี้เรามาไลฟ์แล้วเราไม่ได้แชร์เข้าไปในกลุ่มด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำเป็นวิดีโอแหละนะคะ อันนี้ก็เป็นการ back test ให้เพื่อนๆดูว่า EA ตัวเนี้ยนะคะเราใช้หลักการคือเทรด follow buy ฝั่งเดียวนะคะ สอง ใช้ Dynamic RSI สาม เข้าออเดอร์เมื่อเป็น Dynamic ATR นะคะ ก็ทุกอย่าง Dynamic หมดนะคะ ก็คือแปรผันตามการเคลื่อนที่ของกราฟ นะคะ เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็จะมาแบบนี้นะนะคะอ่าเก็บกำไรไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ่ะระหว่างเปิดออเดอร์อันนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะมีในส่วนของหน้าจอนะ ที่มันจะคอยแสดง RSI แสดง entry level นะคะ ATR ตอนนี้เท่าไหร่นะคะ Dynamic Multiply เท่าไหร่ที่ควรใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะ มีแนวทางการเทรดนี่ โอ้ เข้ารัว เนี่ย ลักษณะการเทรดจะประมาณนี้นะ เออ อันนี้เป็น every tick นะคะ ก็คือมีการเคลื่อนที่แบบ เคลื่อนที่เหมือนตลาดจริง เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เราต้องบอกว่าเราเป็นคน เราเขียน EA ตัวนี้ขึ้นมาเอง ซึ่งนะคะ เขียนขึ้นมาเองหมายความว่าอย่างไรนะคะ เขียนขึ้นมาเองคือเราให้ AI นะคะ เป็น Claude เอ ไอ เนี่ยเป็นคนเขียน เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดู <coughs> ว่ามันผลมันจะออกมาเป็นอย่างไร ระหว่างรอนะ เห็นมันลากใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวเราเปิดผล performance ให้กับเพื่อนๆดูก่อนนะคะ คือมันต้องเปลี่ยนหน้าจอเรื่อยๆ เราก็ทำไม่ค่อยเป็นนะ ประเด็นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะ อ่า ถูกละ เอ้า อ้าว นี่ เดี๋ยวรอให้มัน back test ก่อนนะ <coughs> นี่สิ อ่า อ่า โอเค เดี๋ยวเราหาผลก่อนนะคะ เดี๋ยวเราหาผลการเทรดก่อน เพราะว่าจริงๆเราทำผลงานไว้แล้ว เดี๋ยวเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเริ่มรันจริงแล้วแหละนะคะ เราจะเริ่มเห็นไหม ATR มันจะกว้างนะ ถ้าเกิดว่าตลาดมันวิ่งแรงนะคะ อ่า อืม โอเค เนี่ย สิบไม้ตลอดพี่น้องนะคะ เทรดอะไรครับนะคะ เทรดแล้วสิบไม้ตลอด <laughs> อ่ะ เดี๋ยวดูผล performance กันหน่อยนะคะ เพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ พักผ่อนเต็มที่เนาะ เดี๋ยวเปิดสัปดาห์นะคะ ก็คงจะกลับมาเทรดเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้พักผ่อนแหละ ก็เลย <coughs> เอาหน้าจอมาให้เพื่อนๆดูแหละนะคะ แล้วก็นี่ อ่า อันนี้คือผลการ back test เนาะนะคะ strategy tester เนาะ ก็จะมีในส่วนของ history quality อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ drawdown อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นออเดอร์กันเมื่อกี้เนาะนะคะ แล้วก็ กำไรนะคะจะอยู่ที่ อันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย คือ หนึ่งปีครึ่งนะคะ อ้าว โอเค performance จะอยู่ประมาณนี้มันไม่ให้พูดนะนะคะ อ่า performance จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ดูผลผลการเทรดไปก่อนนะคะ เพราะว่า มันเตือนมานะคะเพื่อนๆ โอเค นี่ เรียบร้อยนะ ฝั่งขาขึ้นน่ะของทองคำมันก็จะเป็นฝั่งที่ดูว่าได้เปรียบมากกว่าอยู่แล้วนะนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขยับหน้าจอให้เพื่อนๆดูอีกนิดนึงนะคะ นี่ อันนี้คือ performance terminal นะนะคะ มันก็จริงๆมันไม่ได้ติดลบอะไรมากมายหรอก มันก็ไปของมันเรื่อยๆนั่นแหละนะคะ <coughs> เดี๋ยวเราจะลองรันจริงนะคะ ลองเทรดรันจริงดู แล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครเข้ามาสนใจอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถติดต่อเราได้นะนะคะ จริงๆจะต้องบอกว่าคือ EA ตัวเนี้ยเราเขียนโค้ดไม่เป็นนะ แต่เราใช้คอร์ด AI ในการเขียนนะคะ ก็ถือว่า performance ออกมาได้ค่อนข้างดีเลยแหละนะคะ <coughs> อ่ะ ตามนี้นะคะ ลากันไปก่อนเป็นการเทสระบบด้วย ขอบคุณทุกคนมากนะ ไปละ สวัสดีนะคะ